วันนี้จะพามาดูว่าเวลาดมยาสลบ อาการมันเป็นยังไง
ยังไม่เริ่มใช่ไหมคะ
ให้ดมออกซิเจน
ให้ลงออกซิเจน ไม่มีอะไร
ยายา
อะไรนะ
ยาสลบ
ยังยังออกซิเจน
อืมแอปเกิน
ยังยัง อ๋อ
สลบจะฉีดเข้าเส้น
ไหนนับหนึ่งถึง
เอาเหรอคะ
ใช่
นับหนึ่งถึงร้อยแล้ว
อ่าเนี่ย คุณหมอฉีดแล้วหนอนดูดิ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ง่วงปะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ง่วงเนาะ ยังหัวเราะได้อยู่เลยอะ
สามเอ็ดอุ๊ยอุ๊ยเริ่มละ
เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่
เริ่มละ
เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้ว สวัสดีครับ
Good night.